ว่างๆนะคะ ในวันว่างนะคะ เรามาดูนะคะ วันนี้เขาทำอะไรกันนะคะยูทูบเบอร์บ้านลุงนะคะ นี่
มามามาถ่ายหน่อยเร็ว
เอานิดหน่อยมาแล้วเปิดตะบอกพื้น
ไหนนะพู คอนเทนต์คอนเทนต์
เปิดตะบอกพื้นมาแล้วนิดหน่อย
เร็ว
ถ้าภูน่ะไปถ่ายก็ได้ถ้าภูนะเขาเอาคอนเทนต์ของเขาก็ได้ คอนเทนต์ของทัพภูน่ะมีอยู่แล้ว
ไปไหน
ถ้าภูไม่จำเป็นต้องถ่ายเลย
อะไรนะ
แบตเตอรี่ไม่มี
หมวกหาย โอ้ย
อะไรเปรี้ยวอุ้ยไอ้เปรี้ยวกับค่อยเป็นไรนี่ไอ้เปรี้ยว
บ่ได้กินหมาน้ำบัดนี้ยาดีบ่
ไม่ไม่ได้กิน
บ่หมาบ่แม่นกินแบบว่าจะเลี้ยงหมา
เดี๋ยวแมงทับพลูเขาขึ้นบ้านใหม่ของเขาอีก
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วเขากินเขากินฉันเพราะอะไรรู้แล้ว
สวัสดีนะคะเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันบายหนู
อ๋อเหรอ
ฉันทำหนู หนูไม่มีขนหนูไม่มีขนนะ
ไม่ได้กินหนู
ฉันเอาหนูมาขายให้ลุงมน
เนาะ
เออฉันบอกลุงมนลงรถพอดีลุงลบมนเอาไหมหนูเอาเลยนะตอบทันทีเลยนะว่าได้เห็นหนูแต่เอาหนูเลยนะ
ซื้อหนูไหมคะเอาเลยเหรอ
เออ ลุงมนจะซื้อหนูค่อยไหมซื้อเอาเอาไหมหนูทีแรกไม่บอกว่าเอาไหมหนูเอา <laughs> ไอ้ยันหนิงขายอะไรขายหนูเอาขายไปเรียบร้อยแล้วหนูสองตัววันนี้
อืมเปรี้ยวมันเลยได้กิน
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอ
อืม
ไอ้เปรี้ยวมันเลยได้กลิ่นหนูใช่ไหม
า
ไอ้เปรี้ยวเลยได้กลิ่นหนูนี่
นี่นะคะก็สวัสดีนะคะ
นี่มันเลยรู้มะเนาะโอ
เอฟ ซีทุกท่านนะ
้
จ้า
คะ
มันเป็นหมามันรู้เลยกลิ่นหนู ทัพภูหล่อจัง ทัพภูหล่อจังโอ้โ
อ่าโอเคเหรอ
ทำไมไม่มีแบตเตอรี่วะชาร์จแล้ว
หใช้ครีมสามวันหล่อเลย เออ ใช้ครีมสามวันหนูดูสิเฟื่องเขาหล่อเลยนะหนุน
ไหน โอ้ยทำไมเขามี
ไหนไหนดู
มาโชว์หน่อยทัพภู
F เขามี เอฟ ซี ซื้อครีมให้ใช้เนาะโอ้ยทำไมเราไม่มีมั่งเว้ย
เนาะจริงๆเลยหน้าใสเหมือนฝรั่งน้อยเลย
หน้าใสเลย
หน้าใสเทียวเดียว
นิดหน่อยไปไปไปนิดหน่อยอีแม่เฮ็ดเรียก
หน้าใสเหมือนแมวเลยเอ้ย
มีหนูนี่แหละยะนิง
แม่นั่นหนูก็แล้วไป
ฮะ
มีหนูนี่แหละไม่มี เอฟ ซี ซื้อซื้อครีมให้ใช้
อืมย่าก็หมดแล้ว
วะ
ย่าก็ใช้หมดแล้ว
เหรอ
อืมก็ไม่ใช้
เขาได้ใช้กัน อ่าเขาได้ใช้กันหนูไม่ได้ใช้ไม่รู้เลยว่าครีมเป็นยังไง
เอายังเอายัง
นี่นะคะเอฟ
อะไรนะ
ซี นะคะเนาะ
เอาอย่าง
อบผมก่อนนะคะ
เจ้ามีหยังสิเว้าเจ้าเว้ามาเดี๋ยวนี้
เอาข่อยอบผม
ข่อยตั้งกล้องแล้ว
เอาข่อยอบผม นี่ข่อยอบผมได้นี่นะเนี่ย
อ่ะ อ่ะอบโลด
เอามันไม่มีเตาอบมันมีเครื่องอบเนาะ
สรุปเขามีอะไรกัน
เราก็ใช้อบผม
อ่าตอนนี้นะคะก็ อ่าหนูนาก็จะทำการ
ย้อมผม
แถลง
ยอมผมให้ย่านิงใช่ไหม
อ่า เปิดร้านเสริมสวยนะคะ
เสริมสวย
ฮะ
จำเป็น
โอ
ร้านเสริมสวยจำเป็น
้พี่นูนาเปิดร้านเสริมสวยจำเป็น
ร้านเสริมสวยจำเป็น
ใช่ค่ะ
จ้า
ก็ว่าเป็นร้านเสริมสวยจำเป็น
เอา
อันนี้ถ้ามีลูกค้าก็เปิดอันนี้ถ้าไม่มีลูกค้าก็ปิด
กะทำความ ถ้ามีลูกค้าก็ทำ
ถอดหมวกถอดหมวก
บ่บ่จำเป็นนะได้นี่ไอ้ที่ที่จะโกบผมที่จะย้อมแล้วก็จะห่อไว้แบบนี้ก็เป็น
ช่างนะ
อ๋อ
แบบนี้นะนี่นี่
อันอันอันนี้ถุงอะไรรู้ไหมคะ
ถุงดำ
อ่ะถุงอะไร
หอม
ถุงขยะ
<laughs>
ถ้าเราย้อมเสร็จแล้วเราก็จะใช้ถุงนี้ห่อผม
อ่า
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าร้านเสริมสวยจำเป็น
ไม่ให้มัน
ที่มาของถุงถุงดำอันนี้หรือเปล่า
<laughs>
หนูนาถุงดำ
หนูนาถุงด
เออ
ร้านเสริมหมอเอ่อร้านเสริมสวยอะไรเนาะใช้ถุง
ร้านเสริมสวย ผมว่าแค่แค่เข้ามาเลยเห็นถุงดำผมก็ไม่เอาแล้วนะ
ใช้ถุงไม่ ใช้ถุงไอ
ร้านนี้น่าจะชื่อร้านว่าอะไรนะ
ำร้านอะไรครับ
อ่า ชื่อร้านว่า
อ่ะตั้งชื่อหน่อย
ตั้งชื่อหน่อยสิ
อะไรนะ
ถุงขยะเนาะ
ลมละลายชาแนลหรือมั้ง
<laughs>
ลมละลายชาแนล
น่าน่าจะ น่าจะประมาณชื่อร้านประมาณนี้แนวแนว
แล้วติดแล้วเอาร้านเอาชื่อ
อายะหนิงยิ้มให้แน่ ยะหนิง
<laughs>
อันนี้ก็เป็นร้านเสริมสวยจำเป็นนะ
เอา
เอฟซี
อ๋อนี่ก็บังกล้อง
นี่นะคะ เอฟ ซีเนาะ
เอาชื่ออะไรก็ได้ที่มันเปิดแล้วมีคนเข้ามา
ยิ้มยิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ยะหนิงเอาใหม่
ใช่แล้วอันนี้อันนี้อันนี้เป็นหุ่นทดลองใช่ไหมคะ
เอาใหม่ยะหนิงเอาใหม่
จ้า
ว่าออกมาสวยหรือไม่สวยอีกเรื่องหนึ่ง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เป็นร้านเสริมสวยจำเป็นนะ เอฟ ซี
ค่ะ
ไม่นี่นี่คือกำลังทำอะไรครับ แม่แม่
<laughs> กำลังเอ่อ
แม่หญิง
เสริมสวยจะ
จะเป็นหนู
เป็นร้านเสริมสวย
จะเป็นหนูทดลองเครื่องสำอาง
จะจะ อ่ามามาเสริมสวยที่หนูนาเขาเปิดร้านวันแรก
อ๋อ
ย่าก็เลยเป็นคนแรกของวันนี้ เออ
อืม
เปิดร้าน
แล้วคน
ย้อมผมเหรอ
เออเออย้อมผม
เอาเจ้าหัวงอกแล้วบ่
ทำผม ทำผม
อ๋อ
เจ้ากระเบื้องแล้วนี่
โอ้เท่าแล้วเนาะเอ้า
โอ้ย
เอาแล้ว
เจ้ากระเบื้องแล้วว่ะ
เอ
เขา
ก็เลย
อ
เขายังมาแล้วสิเขาต่ออีกอยู่
จะมา เออ ก็เลยจะมาเสริมมาทำผมวันแรกของ
ครับแม่ อืม
อืม
หนูนาเปิดร้านมาประเดิมให้หนูนานะ
เปิดร้านแล้วนะครับ
ก็เลยทดลองว่าอ้าวมันจะออกมาสีไหนจะออกมาอย่างไรจะสวยหรือยังไงก็เอาลองดูช่าง
ร้านจำเป็น
ช่างอะไรล่ะเขาเรียกว่าช่างอะไรล่ะ
จะยอมเป็นสีอะไรสีขาวเลยบอก
ช่างก็เถอะ
ช่างเขาเถอะ
<laughs>
กลัวได้เป็นช่างหัวมันเถอะอยู่
อันนี้เป็นสีดำใช่ไหม
ทีนี้ต่อไป YouTube นะ
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟื่องบุญชันเลยช่องพาไปดู
ถ้าใครจะมาเสริมสวยนี่นะนะ
ค่ะ
ร้านเสริมสวยนะ
ค่ะ
อ่าจำไว้ได้เลย ใครจะมาทำผมตรงนี้เลยหนู
การทำสีผมนะ
ต้องนัดล่วงหน้า
นาเปิด
ย่าหนิง
ใช่ค่ะดู
ถ้าไม่นัดล่วงหน้าไม่ได้
ดูอุปกรณ์ได้นะคะอุปกรณ์สั่งมา
ดูอุปกรณ์
ก่อนนะฮะ
ใหม่เลยนะคะ
สั่งมาใหม่
อุปกรณ์สั่งมาใหม่
หนึ่งอุปกรณ์
อ๋อ
นี่คือ
ทาสี
ใช่
เอ่อ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะไอ้สระผมบ่
อืม
ก็คงประมาณ
อืม
เรื่องน่าจะเป็นเตียงสระผมค่ะย่าหนิง
อ่านี่ช่างมาแล้ว
ช่าง
ค่ะ
นี่
มาแล้ว
ช่างมาแล้ว
สงสัยสงสัยจะเป็นช่างหัวมันเถอะอยู่
เอาคุบคุบหัว
ช่างหัวมันเถอะ
<laughs>
ถุงดำคลุมหัว
กลัวจังเลยกลัวจะเป็นช่างหัวมันเถอะอยู่
เออ
อันนี้เมื่ออุปกรณ์เราจำเป็นมากเลย
โอ้โห
แค่เห็น
นะคะ
เออ
อุปกรณ์ผมก็กลัวแล้วนะ เอฟ ซี
อุปกรณ์
เขาเรียกว่าการประยุกต์
กลัว
การประยุกต์ใช่
การประยุกต์
อ่า
เรา
ประยุกต์
นี่
เห็น
มี
ประยุกต์
นะคะ
ในท้อง
ล่าสุด
ใช้
ถิ่น
ในข่าวเนี่ยถุงดำ
นี่นะคะ
ใช่
ไม่
อย่างนี้แหละ
ให้มีในท้อง
นี่นะคะ
ล่าสุดไป
ถิ่น
ก็คือถุง
คุยกับรากมะม่วง
นี่นะคะ
ขยะถุงดำ
แล้ว
ไม่
อ่าแต่ว่าเราเป็นเป็นถุงใหม่
ทำให้มีค่า
เป็นถุงใหม่
ค่ะเป็นถุง
เป็น
เอา
ใหม่
ถุงใหม่
อันนี้ก็เป็นความม่วนความซื่นนะพี่น้องมาฝากมาตอนกันนะครับผม
เดี๋ยวเรา
อืม
ทำเสร็จแล้วก็ทำเป็นที่อบผมได้
อ่ะ
ว้าวว้าวว้า
โอ
<laughs>
ว้
ว้าว
เออ
นี่นะคะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะก็
สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ
จะได้ไม่ร้อนมากนะย่าหนิงเนาะ
เลยไม่ร้อนอยู่แล้ว
เรามาดู
โอเค
การทำเสริมสวยนะครับ
โอ้พี่หนูนี่มีความรู้ด้านนี้เนาะ
จ้าพอได้พอได้
ต้องเก็บแผนอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
เออ
ได้
พอมีอยู่เดี๋ยวเราย่าหนิง
โอเค
อืม
วางก่อนเด้อ
ผมว่าถุงเล็กเกินไปนะฮะ
เล็กเกินไป
วันนี้ย่าหนิงเป็นแม่แบบให้
ถุงมันเล็กเกินไปเนาะ
เออ
กับเรานะครับวันนี้
ถุงมันเล็กเกินไปแต่ไม่เป็นไรนะ
เอาถุงใหม่เอาถุงใหม่
ไม่พอดีแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
นี่นะ
อืม
แค่แค่ป้องกันไม่
นี่
นี่ไงเอาแขนยาหนิงสอดเข้านี่เหรอ
ให้ไม่ให้โดนเสื้อ
อ๋อแขนสอดเท่านั้นอีกเหรอ
เออใช่เขาก็หาแขนอยู่
ไม่ให้โดนเสื้อไง
อ๋อนี่เหลือที่สอด
กัน
อ๋อนี่ที่สอด
แขน
เออ
แขนที่สอดแขน
อ๋อ ไหนไหนที่สอดแขนอ๋อ
โอ
เชือกกักเชือกกัก
โอเคเลย้ไอ้
พอดีพอดี
ตัวนี้มัดที่ไหนล่ะนี่มัดตรงไหน โอ้โห
เอ๊ะ
โอเคเลย
ชุดเรา
อืม
ชุดชุด
ต่อ
มาทำผมร้านเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมีการถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ค่ะ
นี่
มีไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
มีไลฟ์สดให้ด้วยนะครับผม
โอ้
เออ
อันนี้หัวจะพังหรือไม่พังอีกเรื่องหนึ่ง
ผ้าเรารองหัวก็ไม่มีเนาะ
อืม
ไม่มีผ้ารองหัวดิ
มีผู้ชมด้วยนะอยู่
ต้องลอง
มีแต่
ตรงนี้
ลูกค้าก็ไม่ยอมถอดสร้อยนะคะต้องเก็บสร้อยลูกค้าด้วยนะคะ
เอาหนีบ เอาหนีบหนีบติ๊บเลยหนีบติ๊บเลยหนีบหนีบหนีบ
กิฟก็ไม่มีเนาะต้องไปเอาไม้หนีบผ้ามาใส่
โอ้ย เอาไม้หนีบผ้ามาใส่
ไม่มีไฟ
เอาไหมนี่ผ้าอย่างพี่เพื่อนก็หัวเราะจนน้ำตาไหลแล้วเลยนะโอ
เออสิแล้ววันเลย้
ย
โอ้ยสั่งมาคิดผิดหรือคิดถูกเนาะมาร้านนี้ครั้งคนแรกเนาะ
โอ้ ประเดิม ประเดิมคนแรกเลยนะ
โอ้ย เนาะประเดิมคนแรกเลย
โอ้
คิดถูกหรือคิด
เรา
นี่
ผิดเนาะ
ไม่มีกิฟ
อย่าหนิงเป็น
เรา
หนีบเนาะคือคือว่าคือว่าเก็บเครื่องสำอางให้ลูกค้านะคะ
หนูลองยานะครับผม
อ๋อ
เครื่องสำอางลูกค้าตรงนี้ถ้าโดนสีผมแล้วมันจะสีไม่สวย
เดี๋ยวไม่เอา
อืม
อืม
สีมันจะไม่ต้องเก็บสีเก็บ
อืม
เก็บทำ save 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 อ่าลูกค้าเป็นคุณนายไม่ยอมถอดเครื่องสำอาง
อ่าอ่าเปรียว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 
นี่
นะคะ
อืม
อ่า
มัดเลย
เป็นกิฟของเรานะคะ
อืม
เนาะ
อืมเรียบร้อย
ยาวยาวเลยเด้อบัดนี้
ยาวเลยเนาะ
ค่ะ
ยาวเลยแบบนี้
โอเค
มีมีแต่หวีไม่มีกิฟเนาะ
อ่า
มันจะไม่ปิดผมขาวนะคะโซนนี้แต่ย่าหนิงโอเคใช่ไหม
อ่า โอเคโอเค
ไม่ปิด
อืม
ทดลองต้องเป็นหนูทดลอง
ผมขาวก็โอเค
วันนี้สละสละชีวิตแล้วเป็นหนูทดลอง
อืม
โอเคนะคะย่าหนิงจะปิดผมขาวแต่ว่าไม่ได้เอาสีผมปิดผมขาวมานะคะ
อ่ะ
ช่างก็กุ้มใจมากเลยจะมาปิดผมขาว
อ๋ออันนี้มันจะไม่ติดเหรอคะ
เอาเลย
จะมาปิดจะมาปิดผมขาวแต่ไม่เอา
ทำใจทำใจแล้ว
แต่มัน
ถ้ามันเลอะลงมาเนี่ยย้อย
จะทำ
อันนี้ทำใจแล้วใช่ไหมคะ
ลงมาเนี่ยเป็นคราบเลยนะยันหนิง
ทำใจแล้ว
จะทำสีที่แบบว่า
อ๋อทำใจแล้ว
จะทำสีบอลนะคะสีบอล
ทำใจแล้วถ้าผู้เอ๋ย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ทำใจแล้ว
เต็มหน้าเต็มเลยตรงงานนี้อ่ะ
เออให้มันเกิดขึ้นเลยบอกว่าทำใจแล้ว
ยิ่งกว่านั้นเราได้อุปกรณ์
ดูอ่าดูอุปกรณ์นะคะขวดน้ำนะคะ
ช่วยผมของเรา
อืม
แปรงสีฟันอันเก่านะคะ
จะเกิด
ช่วยสีผม
จะเกิดอะไรขึ้นจะย้อยย้อยอย่าง
แปรงสีฟันของผมด้วยนะ
ที่ใช้แล้วนะคะ
นี้ย่าก็ทำใจแล้ว
เป็นปานเลยนะของย้อยเนี่ย
แปรงสีฟันนี่นี่ได้รับอภินันทนาการจากที
จาก
ซี Channel
ช่วยผม
นี่
บริจาค
ช่วยผมก็ได้จากอะไรกระบวยน้ำนะขวดน้ำ
บริจาคแปรงสีฟันแล้ว
<laughs>
ขวดน้ำเก่า
ใช้แล้วทิ้งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่
เริ่มแล้วนะฮะเริ่มแล้วนะฮะเนาะ
ไอ้ คิดคิดคิดใหม่จะได้เฟื่องเอ้ย เข้าร้านไหน
<laughs>
<laughs> คิดให้ดีก่อน
วันนี้ก็บำลิก็
ละเลงสีแล้วนะคะ
อะไร
ละเลง ละเลงสีย้อมนะครับ
ทัพภูลุ้นที่มันจะย้อยแถวนี้บ่
สีย้อมนี้เป็นสี
อ่า
ทัพภู
อะไร
ฮะ
สี
เพราะว่าไฮโดรเจนมันจะทำให้เราง่วงนอนเนาะ
เสีย เข้าตา
เนี่ยดูนิ้วแตกดูดิ หน้าหนาวหนูน่ะอู้ทรมานนะหน้าหนาวอ่ะ
อื ม อืม
จริงหนูเป็นคนที่หน้าหนาวนี่ผิวแห้งมาก
อืม
ฉันก็ชอบอาบน้ำ
จ้า ไม่มีงานทำจ้าตกงานจ้า
เขาพักที่ไหน บ้านแม่คำใสอ่ะ
อืม
ไม่รู้
น่าจะบ้านแม่คำใสจะพิมพ์
ไม่เห็นรถจอดเลยเด้
บอก
ใช่ค่ะ
สกลคุณมั้ง
น่าจะไปพักอยู่สกล
โอ้เตางอยเตางอย
เพิ่นมานานแล้วเหรอเพิ่นพาแม่เพิ่นมาเที่ยว
อืม
เออบอก
อืม
เตางอย
แต่วันนั้นเอารถคันใหญ่มาหรือว่าพาแม่ไปส่งแล้วมาใหม่
ใช่เอารถคันใหญ่มา
อ๋อ
อืม น่าจะเอาแม่ไปส่งแล้วมาใหม่นะ
ใช่
อืม
นี่นะคะหนูนาก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พยายามเก็บนะคะ ก็เก็บมาเก็บ
โอ้ค่อยทำความสะอาดร้านไว้พอดีเลยบ้านไว้พอดีเลยเนาะ
อืม
อืม
จะมาเปิดร้านให้ค่อยเนาะ
ใช่
อืม
ใช่
อยากจะได้เตียงสระด้วยนะหนูนาเนาะ
อืมเดี๋ยวได้เตรียมใส่จังเลย
อืม
นี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามช่องหนูนาพาไปดูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หนูนาอัน อันลักยิ้มบอกว่าช่องหนูนาน่ะ เวลาเข้าไปกดติดตามแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นหนูนานะ มันขึ้นหนูนาซาลีน่าเลยนะ
อืมเพราะเขาคุณ
อืม
ยูทูบ มันดันซาลีน่าเนาะ
เปลี่ยนได้ไหม
อืม
เปลี่ยนชื่อน่ะหนูนา เนาะ
ไม่เปลี่ยนดอก เปลี่ยนก็ทำไม
มันไม่เวลากดไปปุ๊บอ่ะมันจะไปขึ้นหนูนาซาลีน่าเลยนะ
อืมเพราะว่า
หนูนานี่นะไม่เห็นนะย่าหนิง
เพราะว่ายูทูบ
อืม
เขาดันซาลีน่าไง
ใช่
อืม
ไม่เป็นไรเราก็
แล้วไม่ดีจักเทื่อเนาะไม่เห็นจัก
อืม
เออมันไม่เห็นน่ะ
ทีของหนูนาน่ะเห็นอยู่แต่ไลฟ์สดเห็นนะ
ใช่
ไลฟ์สดเราค่อยเห็น
ไลฟ์สดเห็น แต่ว่าเวลาคนเขาจะไปกดติดตามอ่ะ
ก็ทำคลิปเยอะๆก็ต้องทำคลิปเยอะ
เออ
นั่นแหละ
ๆขึ้นแต่ซาลีน่าคนรู้จักซาลีน่าอยู่แล้วไง
ใช
อื่ม
ก็ ยูทูบ มันดันซาลีน่าช่องแสนหนึ่งเนาะ
คุณน้ำใส สวัสดีค่ะพี่
อืม
เขาแสน sub แล้วเนาะ
เฟื่องค่ะนี่นะคะ
อืม
ขอบพระคุณนะ
เจ้าแบบนี้ให้ได้หอน
ขอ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 เติมของเพิ่นในพ่อหมื่นเดียว
ว่ามือหอนมื่นป่ะ
นี่นะคะอ่ะนี่คุณน้ำใสนะคะ สาววินเทจ
แต่วินเทจขายไข่หมดแล้วเหรอยังค่ะ
สาววินเทจมารับค่าไข่แล้วนะคะอ่ะ โชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วย
เดี๋ยวจะซื้อช่วยอยู่อันหนึ่งวินเทจเลยโอ้ไม่ว่าไม่ได้เนาะวินเทจเนาะซื้อไปช่วยเดี๋ยวมันกินไม่หมด
นี่นะคะหกร้อยบาทนะคะ หกแผงนะคะหกร้อยบาทนะคะสาววินเทจมารับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไข่เหลือตั้งสามแผง
ไก่ย่าหนิง
นี่นะคะ
ที่บ้านเออ
อ่ะ
เพราะว่าถึงไม่ซื้อช่วยเพราะอะไรวินเทจรู้ไหมย่ามีไก่อยู่ห้าตัว
อ๋อกินไข่มันใช่ไหม
เออแล้วย่าก็เลี้ยงไก่ห้าตัวย่าก็ได้กิน
ไข่แบบนั้นแล้วมันอร่อย
ใช่มันก็ได้กินประจำย่าก็เลยไม่ได้ซื้อช่วยไม่ใช่นะ
ไข่สดเนาะ ไข่สดใช่ไหม
ไข่ไก่บ้านนะมันอร่อยพี่เฟื่อง
ใช่
ทำอะไรกิน
ไม่ไก่
คุณคุณน้ำ
ก็อร่อย
ไม่แล้วไก่พันธุ์นี่แหละ
ใสสวัสดีค่ะคุณระเบียบคุณลุงแอดคุณน้ำใส
เอามีไก่พันธุ์ด้วยเหรอ
เออห้าตัว
สวัสดีค่ะพี่วิภาวีแม่
เอาเลี้ยงยังไง
ของน้องนาจาเขาแจกไอ้เป็นเด็ก
แคบหมู นี่นะคะขอบพระคุณค่ะ
เลี้ยงทิ้งไว้ตามบ้านน่ะเหรอ
สุพรรณนิมิต ไม่ขังนี่แล้ว
เอาบอก
เออขังก็ให้หัวอาหารเออขังแบบเหมือนของลุง
เหมือนของลุงพลนั่นบอก
เขาให้กี่ตัวยะหนิง
พลนั่นแหละ ห้าตัวคนละห้าตัว
อืม
ครอบครัวละห้าตัว
ใช่
เด็กนักเรียน
เออเราก็ได้กิน
ยายหนิงย้อมสีอะไร
สีไอ้
สีบอล
ไม่ยังเลยเตี้ย
บนทอง
เจ็บแน่นอนด้วย
บอล
นี่นี่นู้นน่ะ
อีเตี้ยมันไปทำอะไรมาไม่ไปขี้ตม
มันไปเล่นน้ำไอ้เตี้ย
มันไปเล่นกับใคร
นี่วินเทจวินเทจ วินเทจ
มันไปเล่นคลองนุ่น
ถ้ามันออกสีนี่มันก็สวยสิเนาะ
อ๋อ ใช่
แต่มันจะเป็นอะไรให้เราไหมล่ะ
คุณน้ำใสสวัสดีค่ะสาววินเทจนี่นะคะ
ไม่เป็นเพราะว่าสี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ ไหน
ต้องไปไล่
สวัสดีจ้าค่ะสวัสดีนะคะ
ไหนยืนอยู่ตรงไหนนี่
อะไรจ๊ะ
นี่สาววินเทจอะ
สวยแล้ว สวัสดีค่ะ
ปา
สวัสดีค่ะ คุณน้ำใสสวัสดีค่ะ
เธอค่อยจนมาจื้อ
พอดีไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้เนาะ
นั่นแหละ
ก็เลยนอนเพิ่งตื่นนะคะ
โอ้โห
อือฮึ
โอ้โห
รักเด็กก็ห่วง
จำกันบ่ได้เลย
คุณปราณีสวัสดีนะคะ
โอ้ยาหนิงผมสวยแล้วเหรอเนี่ยวันเนี้ย่
ใช
เหมือนเดิมใช่ไหมอ๋อค่ะ
ยิ้มเปลี่ยนสีผมปาเกอร์เอส
ยายเฟื่องดึงกางเกงให้หน่อยเดี๋ยวมันจะหลุดตูดละ
ประกาย ประกายสีผมเสน่ห์
ดึงขึ้นให้หน่อย
อ้าวป้าซอหนูยังไม่ได้จ่ายตังค์
โอ้ย
เป็นสีอะไรอ่ะ
Professional สีบลอนด์อ่อนประกายทอง
อ่ะข้างหน้าด้วย
โอ้
โอ้โห
ย
โอ
อ้าว้
ดึงให้หน่อยดึงให้สองข้างเลย
บนอ่อนประกายทอง
ป้าซอเท่าไหร่อะไอ้
เอ๊ะกางเกงตัวนี้มัน
อ้าว
นั่นน่ะ
กางเกงตัวนี้มันไม่คือ
ดึงแล้วโอ๊ยตกใจ
ป้า
มันหนัก
หมดเลย
ซอ
โทรศัพท์ไง
ป้าซอ
มันหนักโทรศัพท์เหรอเออกางเกงนี่มัน
ใช่ค่ะ
ป้าซอ
ไม่เคยหลุด
ก็เอาโทรศัพท์ไปไว้
ราคาเท่าไหร่
มันหนักโทรศัพท์
ทำไม เอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าดิไป
เออลืม
ใช่
ไว้ทำไมในกางเกง
ดีแต่มันไม่ไหล
ทำไมอะ
หนัก
ลงถึง
มันมันหลุด
นิดนึงนะ
เข่า
ลงไป
คะยันนี้
ถ้ามันไหลลง
อ่า
เอาเอากันเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า
ถึงเข่าหนูว่าปะซอทิ้งถ้วยแน่เลย
เอามาให้หน่อยมาให้หน่อยปกติกางเกงตัวนี้มันไม่ได้หลวมนะ
นี่ เคยรู้เรื่องเลย
เออก็ยังชั่วหน่อย
เนี่ยนะคะแอด
นั่น
โอ้พี่เฟื่อง
แอดอ่ะก็ให้ป้าซอแล้วนะคะคุณน้ำใสเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูนะคะโอ้
ยันนี้ถอดเสื้อแล้วยันนี้ถอดเสื้อป่ะเนี่ย
ร้อน ว่าอะไรนะ
ถอดเสื้อ
เออ
จะย้อมผมกลายเป็นสี
ถอดเสื้ออันนี้ข้างบนไม่ต้องถอดอันนี้ไม่ต้องถอดเออถอด
ดำไปแล้วจ้ะพี่น้อง
เออ
เสื้ออ๋ออย่าเอาแขนออก
เอ้า
อ้าว
เดี๋ยวเอาแขนออก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออเอาแขนออก
เอ้า
โอ้โห
อ้าว
ผ้า
ป้าซอของ
ไงกันแน่วะ
กันเปื้อนเขาดีสุดๆเลย
หนูเท่าไหร่ ของหนูเท่าไหร่
เอฟ ซีดูผ้ากันเปื้อนเขานะคะเอฟ
ผ้าอะไร อ๋อผ้าปากกระเป๋า
ซี
อืม
สุดยอดอะถุงขยะเอามา
โอ้ โอ้ยเต็มเบิดตาคอยบ้านนี้
ฉีกเอา
อ้าว ไหนรถอยู่ไหน
เอาไว้กี่นาที
อยู่ข้างในค่ะ
เออเดี๋ยวค่อยออกมาค่อยมาให้
สิบห้าสิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงพอ
ค่ะยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ
ไม่หมดก็ตัดตอนไหน
นี่นะคะก็
ล้างแล้วก็
ไปบอก
ทำการอบนะคะนี่อบแล้ว
สระผมแล้วเดี๋ยวจะจะม้วน
อ้าว
นะคะ
ให้
ไปส่งใคร
อ่า
พี่พี่แดงเขาบอกว่า
สวยเช้งแล้วแหละแล้วก็ใส่แว่นดำแล้วก็เดินกรีดกราย
จะกลับ ไอ้ แล้วก็เลยบอกว่า
เออ
โอ้โห
เขาเอามาให้ก็แล้วกัน
นี่นะคะอบแล้วนะคะก็ทำการอบผมแล้วนะคะ
เอาจริงๆเนี่ยหนิงก็เดี๋ยวจะพ่นไปแถวนี้แหละ
จะไปส่งที่ไหน
คน
เออ
เหรอ
พี่เฟื่องเดี๋ยวจะเก็บขยะเนี่ย
ไป
ไปหาถุงมือก่อน
ไปซื้อไข่มาที่ละกี่แผง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะเช็ดหัวให้นะ
ร้อยแผงเลยเหรอ
เยอะกว่านั้นอีกอยู่บ้านเต็ม
จ้า
ผ้าคลุมผม
เลย
เหรอเอ้า
สวยไหมคะ
นี่นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ซื้อเยอะแล้ว ต้องรีบส่งมันเน่าน่ะ
มันไม่เน่า มันเป็นไข่สดของหนูไข่ไข่ซีพี
เอาใครจะไปเก็บขยะก็ไปเด้อ
เหรอเออไม่รู้แต่ถ้ามา
สู้นะ
แต่หนูไม่ไปหนูปวดหลัง
ตอนไหนก็เอามาให้เลย
ค่ะ ไม่ตอนนี้มันมีอยู่แล้วยันรถก็มี
ฮะ เออ แต่ว่าพูดถึงว่า
เมื่อวานนี้ก็เอามาเมื่อวานนี้หนูไปฉีดวัคซีนหนูก็เอามา
อ๋อไปเอามาอยู่เหรอ
อ๋อกระเป๋าเขาอยู่ใส่หลัง
เต็มรถมีรถ
เปา
นี่นะคะ คุณวันชัยขอบพระคุณนะคะ หัวใจพลังบวกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณวันชัยนะคะ
ความจริงไข่แถวนี้นะมัน
ขอบพระคุณนะคะสำหรับดอกกุหลาบนะคะ
น่าจะมีขาย
คุณปราณีนี่นะคะสวัสดีจ้าแอดน้ำใส
แต่ว่าแต่ไข่เขาขาย รถมาขายก็เอาแต่เบอร์ใหญ่มาเราก็ไม่ชอบเบอร์ใหญ่
คุณเล่นะคะสวัสดีค่ะพี่เฟื่องสวัสดีค่ะนี่นะคะเนาะก็
อ๋อ
ไข่ดาวมันไม่สวย
กระดาษไอ้นั่นค่อยไปใส่ไม่รู้กระดาษไอ้นั่นค่อย
อืม กระดาษ
กระดาษทิชชู่
นี่นะคะก็แอดประมาณ
ทิชชู่ว่ะ
แอดจะไลฟ์ทีละครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะขึ้นหัวข้อใหม่
พี่เฟื่องมีกระดาษทิชชู่บอกขอนี่ ขอจะหน่อยนะ
อ่ะ เอาหนูนะ
อุ้ยน้ำเปรี้ยวเป็นอะไร
อืม
โอ้ยน้ำเปรี้ยว
ขอบคุณค่ะคุณเปรี้ยวซ่า
นี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
น้ำเปรี้ยว
นี่ ตอนนี้ก็อบผมไว้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อบไว้กี่กี่กี่นาทีคะ
ประมาณสักสิบห้านาทีก่อน
โอเค อบไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะคะ
พี่พี่ต่อทำอะไรถ่ายคลิปเหรอ
อืม
นี่นะคะโอเคนะคะ
มันได้สิบสามนาทีแล้วนะน่ะ
นี่ก็เช็ดออกนะคะเนาะเช็ดออก
ทำไมไม่เอาแปดนาท
พอดไว้ก่อนก็
ให้เรียบร้อยนะคะ
ี
ได้พอดไว้
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝาก
กดไอ้พักไว้ก่อน
กดกลางเลยพี่ต่อ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ
อ่ะ ค้างอีกแล้ว
พี่เรื่องอัน
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ